สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บผลไม้นะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปนะคะ เดินทางจากอาบดีนนะคะ ถึงสวนผลไม้ที่เราจะไปนี่ใช้เวลา ห้าสิบ นาทีนะคะทุกคน แล้วก็ระยะทางประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปด ไมล์นะคะ ไปแปลงเอาเป็นกิโลเมตรกันเองนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงแล้วค่ะ ไปเก็บกันเลย
Hello everyone.
เนี่ย
Welcome to Thai in Scotland channel.
Channel
Yay!
นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่นะคะทุกคน วันนี้เรามาเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ ลูกเล็กๆนะคะ แต่มันหวานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หวานฉ่ำเลย โอเค มันก็ใหญ่อยู่นะพูดถึงอ่ะ ดูดิ บาง บางอันมันก็ใหญ่อยู่นี่ ดูดิ หัวใหญ่ๆฉ่ำๆเลยนะคะทุกคน เก็บสดๆเลยค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
ไอ้กินกินมากกินมาก ฟันแดงเนาะ I come to pay for strawberry ฟันแดงคนเก็บตังค์กูเก็บไปฝากมึงด้วยได้ไหมฟันแดงก่ำเลยงี้
นี่ค่ะ เอ้า เอาคือเพื่อนเก็บยังไงทำไมเขามันมันมีขาไง
จะรีบไปไหน
ไม่ได้รีบ ทำไมขามันเยอะแยะอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปหักขามันออก
เก็บขาก็ชั่งน้ำหนักสิจ๊ะ หน้าอะไรทุบกระจกทิ้งนะขอโทษ
ดูนะคะทุกคน
มันไม่ดีเหรอ ก็ดีนะ ตัวมันเพี้ยวอยู่นะ ไปทุก
วิธีปลูกสตรอเบอรี่เขาก็จะปลูกเป็นแถวแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำ ทำต้นให้มันนะคะ แบบนี้ค่ะ มันจะได้เดินเก็บสบายนะคะ ไม่ต้องอยู่ตรงพื้นค่ะ เนาะ ดีนะคะที่เราได้นะคะ ที่เราเก็บมานะคะ
ก็เอาแบบให้มันฉ่ำสักหน่อยเลยแบบรู้ไหมจะไหนจะหวาน แบบที่มันต้องฉ่ำแดงๆเข้มๆหวาน อืม ถ้ามึงไปเอาโคนเขียวมันก็เปรี้ยว เอาแบบฉ่ำๆจนออกจะแบบจะค้ำอ่ะ
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ
เฮ้ยลืมเอากล้อง professional มาถ่ายให้หน่อย รอ iPhone สิบสี่มึง
อุ้ย เต็มอะ
อะไรล่ะ ก็เลยจะออกสักทีวะรอจนใจจะขาดแล้วนะ ตอนเนี้ไลน์นะอัปเดตไม่ได้แล้วนะ ไอไอสองไหนอะ มันจะแบบเยอะ
อุ้ยเยอะมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย แบบแดงๆฉ่ำๆทั้งนั้นเลย ว้าสุดยอดเลยค่ะวันนี้ เราเพิ่งเก็บมานะคะ อันนี้ก็ใหญ่ดีนะคะ โอ้ดูนี่ค่ะ
แต่ฝั่งเนี้ยมันสองสีไงมันอาจจะเน่าหน่อยอร่อย
นี่นะคะทุกคนเก็บได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่เก็บไปเยอะนะคะ
วันจันทร์เนี่ย ready
ไปกินไปด้วยเก็บไปด้วยนะคะ
มันไม่ส้มวันจันทร์มันสุกร์พอดี
ฉ่ำและก็หวานมาก อืม
นั้นได้รางวัล
ลุยไปต้อง
ออกมาได้ไหมเนี่ยมึงไปอยู่โบมุมไหนของโลกนักหนาเนี่ย
นี่ค่ะ กินได้นะคะ เขาอนุญาตให้กินค่ะ
ถ้าใหญ่กว่านี้มาก
ใหญ่มาก
เท่ากันหน้าเลย
ใหญ่ๆช้ำๆ นี่ค่ะ เท่ากับหน้าเราเลยนะคะทุกคน อืม อืม อุ้ยใหญ่มากเนี่ยอันเนี้ย แต่มันไม่ค่อยหวานเหมือนข้างบนนั่นจริงด้วยนะ
เพราะว่ามันยังไม่ ready ไง
ว้าว
โอ้ใช่ข้างล่างใหญ่จริงๆใหญ่จังว่ะ ว้าว that is big
ข้างล่างนี่มีแต่ลูกใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน ใหญ่มาก
ว้าว
ใหญ่จริงๆ แต่มันยังไม่สุกนะคะ มันจึงไม่แดงนะคะ แดงมาก อย่างนี้นะคะ ว้าว ว้าว นี่ค่ะทุกคน อ่าดูนะคะ มีแต่แบบ
ปวดมันตึงเนี่ยอยากไปยืนอยู่ตรงนั้น
ไอ้ มีแต่ใหญ่ๆทั้งนั้น ว้าวสะออนไลน์ คิดถึงคนที่เมืองไทยเด้ เมืองไทยเขาก็มีแล้วเนาะสวนสตรอเบอรี่มีไหมอ้อ เออนี่หวานหวานหวานช่ำๆเลยนะคะทุกคน ถ้ามันถ้ามันสุกนี่แบบสุดๆเลยนะคะ แบบ ถ้ามันสุกแบบแดงๆช่ำๆนี่นะคะทุกคนแบบหวานมากค่ะ โอ้ว้าว เยอะมาก อันนี้เราเก็บได้กระปุกหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็จะ พอแล้วล่ะค่ะ เราก็อยากถ่ายให้ทุกคนดูนะคะ ว้าว นี่ได้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูลูกนี้นะคะแบบใหญ่ๆช้ำๆนะคะ ให้เก็บให้ดูนะคะ ว้าว ลูกนี้ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นี่ ขอโชว์เขาลูกนี้หน่อย มันไม่เห็นค่อยชัดเลย นี่โอ
มันไกล้เกิน
ยทุกคนค่ะ โอ้ใหญ่มาก ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ
เราก็เออใจชื้นขึ้นมา
อันนี้ที่เราเก็บได้นะคะทุกคน นี่เราก็จะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ เดินไปหาเพื่อนนะคะ เพื่อนรออยู่ไกลๆนู่น ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ